เมจิไฮโปรตีนแอคทีฟ มีข้อดี เพราะมีแคลเซียมสูง
มา วิ่ง
และมี โปรตีน 32 กรัม ยังไม่พอ และมากกว่าด้วย คอลลาเจน Type 2 Type 2 เมจิไฮโปรตีน แอคทีฟ มีข้อดี เพราะมีแคลเซียมสูง
ไปต่อ
มีโปรตีน 32 กรัม
ได้อีก
และมากกว่าด้วย คอลลาเจน Type 2 Type 2 เมจิไฮโปรตีน
Active.